ครูกองแท็กทีมพี่น้องศิลปินชั้นนำของเมืองไทยแถลงข่าวเปิดคอนเสิร์ตการกุศลครั้งยิ่งใหญ่แห่งปีค่ะครูก๊อง and Friends Celebrity Concert เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคอนเสิร์ตสุดยิ่งใหญ่เลยทีเดียวค่ะสำหรับคอนเสิร์ตครูก๊อง and Friends Celebrity Concert ที่จัดโดยครูก๊องสุสนาทัศน์นิยมครูสอนร้องเพลงผู้ทรงพลังค่ะและยังเป็นผู้คร่ำหวอดในวงการเพลงมาอย่างยาวนานอีกด้วยค่ะและเป็นครูสอนร้องเพลงระดับแนวหน้าผู้มากประสบการณ์ร่วมแท็กทีมกับคุณหมีพิสิทธิ์ไก่ลาสุวรรณผู้บริหารไฟแรงบริษัท EV9 เจ้าของผลิตภัณฑ์อาหารเสริม EV9 ภูคาวสกัดพัดผู้สนับสนุนคอนเสิร์ตและเพื่อนพ้องพี่น้องคนดนตรีมากคุณภาพค่ะร่วมกันจัดงานแถลงข่าวคอนเสิร์ตการกุศลที่แสนอบอุ่นในครั้งนี้โดยรายได้ทั้งหมดค่ะไม่หักค่าใช้จ่ายจะมอบให้กับศูนย์มะเร็งโรงพยาบาลลพบุรีโดยคอนเสิร์ตจะจัดขึ้นในวันที่ 29 มกราคม 2566 นี้ค่ะณ M Theater และเปิดจำหน่ายบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาเร็วๆนี้ค่ะ
โอเคครับ จากงานแถลงข่าววันนี้นะครับ เราจะมีคอนเสิร์ตในวันที่ 29 มกราคมนะครับ เป็นคอนเสิร์ตที่ พูดได้เลยว่ารายได้ทุกบาททุกสตางค์นะครับ จะมอบให้กับมูลนิธินะครับ โรงพยาบาลลพบุรีศูนย์มะเร็งนะครับ ทั้งหมดไม่หักค่าใช้จ่ายเลยครับ ที่มาที่ไปก็คือเรามองเห็นว่า คนไทยอะเนาะได้ช่วยๆกันนะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุผมมองอย่างนี้นะฮะแต่ดีกว่าไม่ทำอะไรเลย ผมคิดว่านะฮะแล้วก็อยากจะให้ตรงนี้ได้เป็นเหมือนส่วนหนึ่งในการที่จะช่วยผู้ป่วยมะเร็งที่ไม่มีทุนในการรักษาจริง ๆ ครับในคอนเสิร์ตนะครับแน่ๆเลยฮะคือผมเนี่ยนอกจาก ห่างหายจากวงการไปนานมากนะครับ ก็จะจับไมค์ร้องเพลงอีกครั้งหนึ่ง อันนี้คือ นานมากจริงๆ ตั้งแต่ AF แล้วนะฮะ True Academy Fantasy 8 9 และ 12 นะครับ ไม่ได้ร้องเพลงเลยนะฮะคิดว่าครั้งนี้ก็ถือว่าได้มาเจอกับแฟนๆ ที่ยังคอยได้ชมได้ดูอยู่นะครับ อีกไฮไลท์หนึ่งก็คือในกลุ่มพี่ๆ น้องๆ ในการประกวด KPN นะฮะตั้งแต่ ยุคนี้เลยค่ะเห็นไหมฮะยุคนี้มานะไล่มาเลยนะครับ เราก็ได้เจอพี่ๆ กันนะครับว่าเขาก็ไม่ได้แบบออกรายการออกร้องเพลงในเวทีใหญ่มานานมากแล้วนะฮะเลยคิดว่าเวทีนี้ถือเป็นอีกหนึ่งเวทีที่จะได้ฟาดฟันฟาดงวงฟาดงากันนะและที่สำคัญครูปุ้มอรวรรณด้วยนะฮะเพราะอะไร เขาไม่เคยได้แยกจากสาวๆเลยนะฮะนานมากที่จะได้โดนแยกตัวออกมาคอนเสิร์ตนี้ก็ถือเป็นเหมือนจะเป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวของพี่ปุ้มเลยด้วยซ้ำเพราะได้ร้องเพลงคนเดียวบนเวทีด้วยนะรวมถึงนักร้องที่เป็นแชมป์ที่ร้องกับผมเลยตลอดเวลาก็คือคุณนพพริมาคนนี้นะฮะเขาได้ที่หนึ่งระดับประเทศระดับโลกมาแล้ว ได้ประกวดถึงรัสเซียมาแล้ว ผมพูดได้เลยว่า วันนั้นเนี่ยตัวแม่ตัวพ่อของวงการนักร้องได้มาเจอกันแล้ว แล้วก็ได้ร่วมทำบุญกันในกิจกรรมดีๆ อยากให้ทุกคนได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ถึงแม้เป็นส่วนเล็กๆ ค่าบัตร 100%คุณได้ทำบุญในวันนั้น 100%ครับ
ไม่ <laughs> จริงๆแล้วคือสนิทกันมากกับก๊องนะคะ แล้วก็ เราก็เห็นว่าเป็นโปรเจกต์ที่ดีนะคะ เป็นการช่วยเหลือที่ 100% จริงๆ เพราะฉะนั้น ทำไมเราถึงจะไม่มาล่ะคะ เราก็ต้องมาค่ะ ต้องเต็มใจมากันทุกคนค่ะ
เตรียมอะไรพิเศษมาให้กับแฟนๆไหมคะ
อ่ะอันนี้ต้องอุบไว้ก่อนว่าไม่แน่
ตีลังกาตีลังกา
ใช่ไหมเราจะมีเซอร์ไพรส์แบบว่าลังกาหลังลงมาจากข้างบน
<laughs> อะไร
เดี๋ยวต้องรอติดตามนะคะ
ค่ะ
อ๋อ ก็สายบุญเหมือนกัน <laughs> ชอบทำบุญแล้วก็เป็นเดือนเกิดเหมือนกัน ก็ถือโอกาสเลยขอบคุณด้วยนะคะ
แล้วจริงๆแล้วป้าเกลนะครับอุ้ยติดป้าเนาะ เขาบอกว่าห้ามเรียกป้า พี่เกลดีล่านะครับ จริง ๆ แล้วเนี่ยเป็นศิลปินที่แบบว่าถ้าใครได้ search นะฮะจะเห็นเลยว่า ร้องเพลงได้แบบโอ้โหกระแทกใจมากตั้งแต่ชุดแรก ๆ เลยแจ๊สซี่เนี่ยลองไปฟังนะฮะแล้วป้าเกลไม่เคยได้ร้องที่ไหนเป็นเวทีใหญ่อย่างนี้มาก่อนแล้วแบบนานแล้วด้วยเนาะไม่ได้ขึ้นเวทีมาหลายปีแล้วใช่ไหมฮะฉะนั้นวันนี้ผมว่าเป็นเรื่องราวดีๆ โอกาสดีๆ ที่ได้ฟังนักร้องคุณภาพครับ
ได้ทำบุญร่วมกัน
ได้ทำบุญร่วมกันอ่ะ
เย้
แล้วทางคุณนกอะคะ
นกค่ะก็ถือว่าเป็นโอกาสดีๆ ที่ถ้าได้ทั้งร้องเพลงแล้วก็ได้ทำบุญในเวลาเดียวกันนะคะ คือโครงการนี้ต้องขอบคุณพี่ก๊องที่ชวนทุกคนมานะคะ คือนกมองว่าโรคมะเร็งอะค่ะมันเป็นโรคที่ใกล้ตัวพวกเรามากๆเลย แล้วถ้าเราเนี่ยจะเป็นศิลปินที่มีส่วนในการช่วยเหลือผู้ป่วยได้ มันก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากๆ ก็เลยตอบรับแบบทันทีเลยค่ะ ใช่ค่ะ
500 seat เท่านั้น ผมมองว่าศิลปินเยอะขนาดนี้ แล้วผมจำหน่ายแค่ 500 seat อยากให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมนะครับ ฝากพี่ๆสื่อมวลชนด้วยแล้วกันว่าช่วยแชร์ข่าวนี้ออกไปได้มาร่วมทำบุญกันมาฟังเพลงกัน ไม่แพงครับ 2,000 บาทและ 1,000 บาทเท่านั้นนะฮะไม่แพงเลยจริง ๆ ได้ร่วมบุญกัน
นักร้องพร้อมนะคะพร้อมมาก
นักร้องพร้อมใช่ไหม <laughs> ผมต้องบอกว่า
ถามนักร้องก่อน
ถามนักร้อง
ต้องบอกนักร้องว่าเอ้ยเพราะงานนี้นักร้องทุกคนมาด้วยใจไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะ ก็ต้องอยู่ที่พี่ๆนักร้องและน้องๆทุกคนที่มาช่วยงานวันนี้ว่าเขายินดีจะมาช่วยไหมถ้ายินดีก็คือผมพร้อมลุยเลย
ไม่ต้องบอกว่าต้องอยู่ที่ว่าจะมีใครซื้อบัตรเพิ่มหรือเปล่า
จะใครซื้อบัตรด้วย
ยังไงพวกเราพร้อมอยู่แล้วนกว่าทีมงานพี่ก้องพร้อมสนับสนุนอยู่แล้วค่ะ
พร้อมอยู่แล้วครับ ใช่ครับพร้อมครับคอนเสิร์ตนะครับจะจัดขึ้นในวันที่ 29 มกราคมนะครับ จับจำหน่ายนะครับที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาเริ่มวันที่ 18 พฤศจิกาแล้วนะฮะที่จะเริ่มขายแล้วนะครับยังไงฝากติดตามด้วยนะครับติดต่อได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาเลยครับ
ค่ะ